ต่อไปนะคะ ให้นักศึกษาดูที่หน้า 68 นะคะ เป็นบิลรับชำระหนี้นะคะ ดูนะคะ ดูโจทย์นะคะ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2559 ลูกค้าได้ชำระหนี้ค่าสินค้า ตามยอดค้างทุกรายการ ให้บันทึกรายการรับชำระหนี้นะคะ โดยมีเมนูที่ใช้บันทึกดังนี้นะคะ ก็คือให้นักศึกษาไปพร้อมกันนะคะ ที่การเงินค่ะ รับเงินนะคะ แล้วก็รับชำระหนี้จำไว้เลยนะคะ กรณีรับชำระหนี้นะคะ เข้าเมนูการเงิน รับเงิน รับชำระหนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ขยายเมนูนะคะ กดไปที่ Alternate A ค่ะ เพิ่มข้อมูลค่ะ Enter ค่ะ เลขที่ใบเสร็จเอกสารภายใน Enter นะคะ ให้เครื่องรันบิลให้อัตโนมัตินะคะ 21 1159 นะคะ Enter นะคะ จะไปที่รหัสลูกค้าค่ะ เลือกบริษัทนำโชคนะคะ เป็นลูกหนี้เรานะคะเขามาจ่ายชำระหนี้นะคะ ทีนี้ก็เลือกดูใบกำกับได้เลยนะคะ เลือกดูใบกำกับกด ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอเลขที่เอกสาร มี 2 ยอดนะคะ มีรายละเอียดในวันที่ 14 และ 18 นะคะ วันที่ 14 นะคะ บิล IV 09/200100 นะคะ ให้ติ๊กเข้าไปนะคะ เมนูก็จะแจ้งว่ายอดชำระ 286000 กดตกลงได้เลยนะคะ จะขึ้นเครื่องหมายถูกไว้นะคะ ต่อไปเลือกครบกำหนดวันที่ 18 IV 0000001 นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เมนูก็จะขึ้นยอดเงินขึ้นมาเหมือนกันนะคะ กดตกลงค่ะ จากนั้นกด F5 ทำงานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราดึงหนี้เก่าออกมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะจ่ายชำระนะคะ เข้ามาดูบิลโดยละเอียดนะคะ ลูกค้าจ่ายชำระเป็นเงินสดค่ะ 89,525 ให้ดับเบิลคลิกไปที่เงินสดนะคะ 89,525 นะคะ จากนั้นลูกค้าจ่ายเช็คนะคะ ที่เหลือเป็นเช็คนะคะ ก็เอายอด 889,525 ลบกับ 89,525 นะคะ ก็จะได้ยอดเช็คนะคะ กดไปที่ดับเบิลคลิกนะคะ กดเช็ครับค่ะ ใส่เลขที่เช็คไปนะคะ เลขที่เช็คจะเป็น 430001 นะคะ กด Enter ค่ะ เช็คลงวันที่เท่าไหร่คะ 21 นะคะ 21 1159 นะคะ ธนาคาร BBL ก็คือแบงก์กรุงเทพนะคะ กดกล้องเข้าไปนะคะ กรุงเทพนะคะ ตกลงค่ะ <coughs> จากนั้นใส่ยอดจำนวนเงินที่เหลือนะคะ คือ 900,000 บาท กด Enter ค่ะ กด Save ได้เลยนะคะ บันทึกข้อมูล F9 นะคะ เช็คสาขา พิมพ์สาขาด้วยนะคะ ในที่นี้ให้ใช้สาขาเจริญนครนะคะ ค่ะ ฝากเข้าบัญชี C1 นะคะ ในโจทย์ไม่มีนะคะ นักศึกษาใช้ C1 ได้เลยนะคะ <coughs> ตกลงค่ะ จากนั้นกดตกลงอีกครั้งนะคะ บัญชีของเราจะมี C1 กับ S1 ก็คือออมทรัพย์กับกระแสรายวันนะคะ